ให้แน่ ผู้เฒ่าตาบ่เห็นผู้เล็กน้อยก็ตาบ่เห็น โอ้ยเนาะ มีแต่คอใหญ่บ่มีเมีย
เฮ้ย
อยู่ผู้เดียว เอามาให้
เด้ สิเอาไหมติ
เอาไม่เลยนะคนไม่เนาะ
แม่นเขาจะไปหามาให้ไหมดอกสนะ สิหาให้ไหมดอก มือหลังก่อน
ผู้เฒ่าก็แห้งบ่
ฮะ
ผู้เฒ่าก็แห้งบ่หูไม่เนาะ
แม่นอยู่บ่คนเฒ่าบ่เห็นเลียวบ่เห็นเนาะ
สมัยนี้เขาเอาหลายคน
ตี
บ่ฟ้อนให้เห็นดอกมื้อนี้บ่ฟ้อนเด้อ บ่ฟ้อนดอกบ่มีแค้นบ่เอาดอก
แค้นก็เปิดแค้นดนตรีเอาก็ได้
แค้นเปิดแค้นเอาก็ได้เด้ล่ะ
เปิดแค้นเอาก็ได้ได้ละนี่ เปิดใส่เครื่องเสียงเลยเอานี่ล่ะ
มีแค้นมาลุงจาน ลำแค้นลองเปิดลำแค้นใส่เบิ่ง ถ้าเพิ่นอยากฟ้อน
เอ้ยไม่ได้ฟ้อนจังหน่อยแน่
เอาละนาดบ่ซั่น
เอาแค้นเอาแค้น
เอาละ เอาแค้น
มันไม่ใหญ่แค่มะละกอนั่นน่ะ
เอาแค่นี้หันเลย
แค้นมาละ
ผู้ใหญ่แค่มะละกอเพิ่นปลูกที่ดีเลยเอาต้นนั้นน่ะโอ้ยบ่อนที่ครับ
ก็ได้ กินมังหันอิ่มแล้ว กูละให้อาจารย์เพิ่นให้กิน
โอ้ย พ่อใหญ่ไล่ได้น้ำมาให้ปู
อันนี้เด้อน้ำนิมนต์เด้อ
พ่อใหญ่ไล่
นี่ที่เอาน้ำนี่
มีน้ำให้ปูบ่ล่ะ
เออน้ำมะพร้าวบ่
เอาข้าวให้
โอ้ยเอาแต่มะพร้าว
เอาเอาข้าวเอาข้าวยกให้
อ้าวนิมนต์นิมนต์ โอ้ยเอาแก้วบ่ท่านนั่น
โอ้ยว้าวแก้วแล้วคนนั้นดึกกันเลยแล้ว เออ
โอ้ เอาจงไว้ให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ
คนโบราณเนาะ จังหวัด
โอ้
โอ้ยแซ่บ
แซ่บแซ่บหวาน
แซ่บเนี่ยอันนี้บ่แซ่บ
อันนี้น้ำมาทางเทิงๆนี่นี่ น้ำมาจากสวรรค์พุ่นนะ เออ
โอ้ยมันเตะ ปลากับปลาอุ้ยปลาเลี้ยงตัวนี่
โอ้ยปลาเลี้ยงแล้วมันหายาก
มันอยู่นี่มันบ่มีเนาะ
หมูมุ่นมันเอาเนื้ออยู่ฝายมันก็หมดแล้วเนาะ
กูเห็นบ่ให้มันหลายๆแน่นี่ ให้เกิดได้หลายว่าในสานี่เสียหาปลาบ่เลี้ยง
มีแต่ปลาใส่ปุ๋ย
ไม่หอยไปซื้อปลาดุกเลี้ยงมากก็เมียนนั่นแหละโอ้ เนาะ
ว่าแต่พ่อใหญ่บ่ห่วงบ่
เออ
สั้นๆให้ให้พ่อใหญ่เอามาปล่อยหลายๆในเด้ออยู่นี่
ได้กินก็ได้ดอก กินอยู่
มีบ่ละแค่น
ใจเย็นให้เพิ่นกินกัน
เอาไปให้เขาเปิด
เออ
เอาไปเปิดใส่เครื่องไหม
กินอันนี้ละมันสิเป็นแสบบ่มันแม่นสิสมบ่
เปิดใส่ขยาย ซื้อซื้อสมซื้อเด้อ
สมอยู่บ่กินดอกสม ไม่อยากอยู่ อันนี้หวานอยู่แต่ของเด็ก
เอามีดมาพาบ่นั่น
เอาผ้าให้แน่
นอเอามีดมาพานี่
มีจักรำบ่ล่ะบาดนั้น
ผู้ใดมีมีด
สวนผลไม้ย่างนี้ไม่มีกรอบผลไม้บ่ล่ะ
โอ้ยกูละซ้อน
Waiting for pairing.
โอ้ตาเสียบมันต้องกินต้องโทษต้องขอโทษเนาะ เอาเอาเอาพอถึงมือคนนี้พอถึงมือคนนี้แล้ว
ตัวไหนตัวไหนครับ เก้าเก้าดิ อ่ะเบิ่งมือนะครับท่านผู้ชมเบิ่งมือเด้อครับผม
เก้า เก้าแปดหรือเก้าเก้า
เก้าเก้า
หวังผักเนาะ
เก้าเก้านะครับเบิ่งมือนะครับท่านผู้ชมนะครับผมดูมือนะครับ
เป็นแม่นเด้อพ่อใหญ่หลวงเด้อเดินบวชให้เฮา
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งมือเบิ่งมือเด้อเบิ่งมือ ปากกาเด้อปากกากระดาษเด้อเบิ่งนี่บ่
กันให้ทุกคนเด้อ อย่าให้แต่ผู้ใหญ่บ้านเด้อให้เบิดเด้อ เขาเขียวกับพระท่านเพียงดอกก็สิขายได้สี่ที่นะ
แพ้แพ้แพ้ถึงขวาแพ้ถึงขวา แพ้ถึงขวา
ตัวผู้ให้เพิ่นเนี่ยแต่เหลียวเพิ่นแต่ตัวเลขหลายต่อ
ไหนตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นเจ้ เก้าหกสี่ เก้าหกสี่เก้าสี่
เอาคักๆเด้อหลวงอุดมเด้อให้พี่น้องชาวบ้านตลาด
นิ่งๆครับนิ่งๆ
ให้ใช้หนี้ใช้สินบุสุขคนเด้อ
โอเคครับนิ่งๆ เก้าหก
เอาให้ดังคักๆเบิ่งให้เป็นรวยพร้อมกันเบิดบ้านร้อนมันก็ ตัวใดน้อ ใดน้อใหญ่หลวงอุดมเลย เร่ได้คักกะละหมูคู่ เอาคักๆเด้อพ่อใหญ่เยี่ยมเมื่อยเด้อจะเจ็บหลังปวดแอวเด้อละออกแล้วนะ เมื่อคืนก่อนละฝันเห็นสร้างอยู่เบิดขึ้นในหลวงบ้านนี่แหละ เอามานี่เอาอีกที
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลข
ต่อเลยต่อเลยเพิ่นไทยจะได้ซื้อมาเด้อ เออมาอยากได้มาไหมอยากได้มาไหมทั้งมาทั้งสร้างอะไรเนี่ยเอ้ย อยากได้มาไหมสร้างไหมว่าท่าน เออ บอกพ่อบอกพ่อดิพ่อบอกพ่อดิแม่ตอนนี้พ่อเข้าใจยังไง เออ เมื่อเสียเมื่อใจพ่อไหนเสียเมื่อ เออ เออครับเด้อพ่อใหญ่เด้อ เขาซาตั้งแต่ทางอุดรขอนแก่นเนี่ยมาซาทาง จังหวัดสุรินทร์เด้อตำบลศรีละลงหมู่สามเนี่ยเด้อให้เขาได้ซากระหึ่มเด้อ มื้อนี้ค่ายเคียงเสียงกะสิทุ่มเบิดนี่ล่ะ
ก็บอกกันเขาอยู่ว่าซื้อไม่เหมิดเพิ่นก็บ่เสีย บอกว่าให้ซื้อหมูนี่ไม่เหมิดเพิ่นก็ว่าเอาตัวเก่าก็ได้
ครับครับเราพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปีหนึ่งนี่ครั้งเดียว ก็คือมื้อนี้ เอาให้อิ่มๆได้ยาแม่เด้อ ได้เห็นก็น้ำท่วมมาดิ ใหญ่มาท่วมเลยปูเอ้ยปูอย่างน้ำท่วมเลย เดี๋ยวท่วมทุกปีหลายกันเลย คนมวนหลายน้ำท่วมอีกคนว่า คนเราเหมือนทำเบา
ของขังอยู่นี่หกถังมันแม่นแท้บ่มาสิถามจังสินะ ของสมบัติ
กินของหวานกินของหวาน โอ้อยากของหวานแห้งหลายแท้ โอ้ ของหวานไม่ได้กินน้ำเพียนี่เนาะ โอ้ เออ พักกันมานี่ ผมมีคนเอาของหวานไปให้เพียไม่ได้ผลไม้ที่คือ เออหมดอีกแล้วเศร้าเอามาเอามาอีกเอาอีก เออ
ขอแล้วครับเสียงกลองเสียง
พอแล้วพอแล้วผมถามพ่อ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 
วันนี้มันมาหลายปีแล้วยังไม่ได้มา
จ้า
เพราะว่าปู่เสือเขามาทำเสีย ตอนนี้แม่ก็เอาขึ้นนะเนี่ย
โอ้ จ้า
ตอนตอนสามงวดน่ะ
จ้า
แล้วก็ตอนนั้นแม่ก็เอาขึ้นก่อนที่วัดน่ะ แม่แฮมน่ะ
อืม
อมรินทร์ไปถึงบ้านเลยนะและปู่เสือเขามาเล่นมันไม่เลย
อ่านะครับเด้อนะครับแนวทางของแม่แฮมนะครับผม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ